ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน AI Prompt Mini Hackathon ปี สองพันยี่สิบห้า เราได้เข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆ ในการใช้ เอ ไอ ช่วยในการเขียนโค้ด
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้ทำกิจกรรมนี้ร่วมกับสมาคมต่างๆทางด้านเทคโนโลยีเปิดโอกาสให้น้องๆมากัน สี่ร้อย กว่าคน แล้วก็จะได้เห็นศักยภาพของน้องๆที่มีความสนใจในด้านนี้เข้ามาร่วมแข่งขันเป็นอย่างดี
ทางสมาคมปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็มาสนับสนุนในโครงการนี้อีกเช่นเคยนะครับ การตอบรับจากน้องๆจากที่ต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถใช้ Generative เอ ไอ ในการเขียนโค้ดได้ รวมถึงก็จะเป็นกระแสให้การใช้ เอ ไอ เนี่ยแพร่ขยายได้มากขึ้นด้วยครับ
รู้สึกถึงพลังของน้องๆมากๆ เห็นน้องๆเยอะมากนะคะ ที่มาจากทั่วประเทศตอนนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน้องๆเนี่ยตั้งใจกันมากๆ
รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีกับน้องๆที่แบบมีกิจกรรมที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ของน้องๆนะครับ ให้ทันกับเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ด้วยครับ
จริงๆรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบเราต้องใช้เวลาที่จำกัดตรงเนี้ยในการ train ด้วยคิดไปด้วยแล้วก็แก้ bug ไปด้วย แต่ว่าผลที่ออกมาได้ก็โอเคครับ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจที่ทำได้ครับ
ในโลกปัจจุบัน เอ ไอ มันค่อนข้างมีประโยชน์กับทุกคนแล้วกัน มันก็ช่วยในการทำงานหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมา มันไม่ได้ยากเกินไป ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้
จริงๆแล้วอะค่ะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดคืออยากจะให้คนที่แบบว่าสนใจเนี่ยได้มาลองก่อนมาลองดูมาหาประสบการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะถึงไม่ได้รางวัลแต่ว่าหนูว่ามันได้ประสบการณ์กลับไปเยอะมากๆเลยค่ะ
สำหรับน้องๆที่เข้ามาแข่งวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการร่วมในโครงการในครั้งนี้นะครับแล้วก็สามารถต่อยอดความรู้จากตรงนี้ขึ้นไปอีกได้ และอีกอย่างนึงอยากจะขอฝากไว้ว่าถ้าเกิดต้องการความรู้เพิ่มเติมเนี่ยโอเคที่ SPU หรือมหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยก็จะมีหลักสูตรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะช่วยส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยเรียนรู้ในแนวรุกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ผมเชื่อว่าน้องๆที่มาร่วมแข่งขันวันนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศของเราต่อไปแน่นอน แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขกับการแข่งขัน และก็กิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ